สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในแวดวงการศึกษา รวมทั้งยังนำเสนอข้อมูล ข้อคิด และแรงบันดาลใจดีๆจากทั้งทางครู อาจารย์ รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศไทย ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นใดนั้น ติดตามรับชมครับ
ครับสวัสดีครับผมเสรเมธพัชราอารยธรครับวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับได้รับมอบหมายให้ตัดชุดผ้าไหม เป็นผ้าไหมผ้าไทยให้กับท่านทูตนะครับซึ่งถือว่าเป็นงานระดับนานาชาตินะครับซึ่งงานนี้นักเรียนศึกษามีความภาคภูมิใจนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดงานนี้ทำให้นักเรียนศึกษาเนี่ยมีความละเอียดรอบคอบในการทำงานให้มีความปราณีตเพื่อเป็นนำเสนอเป็นระดับนานาชาตินะครับซึ่งในการตัดผ้าเนี่ยนักเรียนศึกษาได้เรียนในหลักสูตรระยะสั้นนะครับเริ่มตั้งแต่พื้นฐานจนออกไปประกอบอาชีพแล้วก็มากลับเข้ามาเรียนเพื่อเติมเต็มในด้านที่เขาไม่ถนัดนะครับประกอบกับได้รับงานในระดับนานาชาติทำให้นักเรียนศึกษามีความภาคภูมิใจได้โชว์ผลงานและโชว์ฝีมือออกไปในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นงานที่มีความภาคภูมิใจแล้วก็ได้ยกระดับฝีมือของตนเองขึ้นมาอย่างสูงครับผม ก็อันดับแรกเลย เราได้โชว์ฝีมือของนักเรียนศึกษาที่มาเรียนที่นี่แล้วก็ต่อยอดให้เห็นว่าฝีมือที่มาเรียนที่เนี่ยสามารถทำออกไปเป็นฝีมือระดับนานาชาติได้ครับ ในสารพัดช่างธนบุรีนะครับเราเปิดหลักสูตรระยะสั้นในสาขาวิชาเนี่ยซึ่งหลากหลายมากนะครับ ตอบสนองความต้องการของชุมชน ว่าต้องการให้เราพัฒนาอะไรก็สามารถเข้ามาร่วมแล้วก็ทำพัฒนาหลักสูตรขึ้นมา เปิดการเรียนการสอนได้นะครับแล้วก็ในที่ปัจจุบันนี้ที่เราทำอยู่ก็มีหลากหลายสาขามากนะครับอย่างเช่นดนตรี นวดนะครับ การตัดเย็บเสื้อผ้า ทั้งชายหญิงนะครับแล้วก็การทำขนมทำอาหารนะครับการตัดผมชายหญิงอย่างนี้เป็นต้นครับผม ครับก็มีสามสิบชั่วโมงเจ็ดสิบห้าชั่วโมงหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงสองร้อยยี่สิบห้าชั่วโมงหรือต่ำกว่านั้นก็ได้ครับอยู่ที่ว่าหลักสูตรนั้นมีความเหมาะสมอย่างไรที่เราสามารถพัฒนาขึ้นมาได้
ค่ะที่มาที่ไปนะคะต้องขอเกริ่นก่อนว่าโครงการนี้เป็นมหกรรมไหมไทยสู่เส้นทางโลกนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ เราก็เลยได้รับเกียรติจากทางกรมอาชีวะของเรานะคะก็ได้รับเชิญให้ไปตัดเย็บให้กับชุดให้กับท่านทูตนะคะโดยในงานเนี่ยจะมีอยู่สองเฟสนั่นก็คือเฟสของการแข่งขันนะคะชิงเงินรางวัล สองแสน บาทของแล้วก็ถ้วยของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะส่วนเฟสที่สองที่เราดูแลเนี่ยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการตัดชุดนะคะชุดประจำชาติโดยใช้ผ้าไหมจากกรมหม่อนไหมนะคะ คัดเลือกยังไงก็เขาก็จะมีทั้งสถานทูตแล้วก็กงสุลนะคะเข้ามา list ให้กับแต่ละวิทยาลัยเนี่ยก็เลือกของเราก็เลือกได้เป็นสาธารณรัฐเช็กแล้วก็จะเป็นของบรูไนซึ่งบรูไนเนี่ยเราได้รับการติดต่อมาอีกทีหนึ่งว่าท่านมีประสงค์ที่จะให้ทางสหพัฒน์ช่างธนบุรีแล้วก็ทีมของเราเนี่ย ในการดูแลในการออกแบบดีไซน์ขั้นตอนแรกนะคะเริ่มจากที่กรมหม่อนไหมเนี่ยจะนำแบบของผ้าไหมหลากหลายชนิดเนี่ยไปให้ทางสถานทูตหรือทางทูตหรือภริยาหรือตัวแทนของสถานทูตหรือกงสุลนะคะนำไปดูก่อนส่วนเรานะคะที่ได้รับมอบหมายแล้วก็เราได้รับเลือกประเทศแล้วเนี่ย เราก็จะมีโจทย์ให้เด็กนักเรียนของเรานะคะไปศึกษาวัฒนธรรมประเพณีโดยที่เราจะไม่ทราบเลยค่ะว่าผ้าไหมที่ท่านได้เลือกมาที่อยู่ในใจเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรทีนี้พอนักนักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยได้โจทย์มาเขาก็จะนำมาดีไซน์ชุดให้มีเอกลักษณ์ของความเป็นประเทศยกตัวอย่างเช่นของเราเนี่ยสาธารณรัฐเช็กเนี่ยก็จะมีการออกแบบไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอายของ folk เนี่ยค่ะ folk festival ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการละเล่นเกี่ยวกับดนตรีแล้วก็จะมีเป็นแนวโบฮีเมียนนะคะก็คือจะมีกลิ่นอายแล้วก็มีธีมสีที่เลือกมาก็นำเสนอให้กับท่านในครั้งแรกที่เราเจอกัน ทั้งหมดในการเจอกันจะมีสามครั้งครั้งที่หนึ่งคือนำเสนอแบบทีนี้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าวัฒนธรรมจริงๆของเขาแล้วเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมมาจากนั้นท่านก็จะเลือกผ้าในครั้งที่หนึ่งนะคะพอท่านเลือกผ้าเสร็จ เราก็อาจจะเสนอไอเดียว่าสีผ้า ของในธีมที่เราออกแบบมาแล้วก็ท่านเลือกแบบนี้มาเนี่ยเป็นแบบนี้ดีไหมหรืออะไรยังไงมันมันเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เด็กนักเรียนของเราเนี่ยค่ะได้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมหรืออะไรหลายๆอย่างใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นของบรูไนเนี่ยท่านก็จะมีสไลด์ขึ้นให้เลยเขาก็บอกว่าคือวัฒนธรรมของการแต่งกายนะคะก็จะไม่เหมือนกันในทางของตะวันออกหรืออินโดนีเซียกับบรูไนซึ่งอาจารย์ก็เพิ่งไปทราบใน detail ตรงนั้นวันนั้นพร้อมๆกับนักเรียนว่าลักษณะที่สามารถทำได้กับ การแต่งกายของผู้หญิงบรูไนหรือผู้ชายบรูไนเนี่ยทำได้ประมาณไหนบ้างค่ะ ครั้งแรกเนี่ยพอเรานำเสนอแบบท่านก็จะเลือกเลย ซึ่งบางทีทางภริยาหรือทางท่านทูตเนี่ยท่านก็จะมีไอเดียว่าเขาไม่ชอบใส่ที่มันรัดเกินไปหรือต้องใส่ให้พอดีตัวหรือวัฒนธรรมของเขา รัดเนื้อหนังมังสาหรือห้ามโชว์ช่วงแขนไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องเก็บ detail ตรงนี้ซึ่งเป็น detail ที่สำคัญมากๆกับตัวผู้สวมใส่อาภรณ์เนี่ยค่ะ นำมาออกแบบแล้วก็ตัดเย็บ ส่วนในครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการนำผ้าดิบ ในการที่จะตัดให้เหมือนกับแบบเนี่ยนำไปให้ท่านทูตสวมใส่ก่อน เพราะเหตุใดถึงต้องเป็นผ้าดิบใช่ไหมคะ เพราะว่า เป็นวิธีการที่จะ save การตัดเย็บวัดตัว เพราะว่าการใช้ผ้าดิบในการวัดตัวเนี่ยจะทำให้เราสามารถแก้ไข ได้ในลักษณะของการขยายออกหรือการทำให้มันฟิตพอดีตัว แล้วก็นำ pattern ที่ได้เรียบร้อยแล้วอ่ะไปลงกับผ้าไหมได้เลย เพื่อไม่ทำให้เนื้อผ้าของผ้าไหมเนี่ยต้องเสียไปนะคะ แล้วก็สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุค่ะ กระบวนการก็คือพอครั้งที่สองเนี่ยเรา fitting กับให้กับท่านทูตเข้าพบนะคะ ก็เป็นผ้าผ้าดิบนะคะ จากนั้นครั้งที่สามนะคะ ครั้งที่สามก็จะเป็นสวมใส่ชุดจริงนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่ากระบวนการที่เราดำเนินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นการ fitting กับชุดที่ในครั้งที่สามเนี่ยแทบจะไม่ต้องแก้เลย อาจจะมีเสริมเติมแต่งเช่นลูกเล่นส่วนตัวว่าเราก็จะนำเสนอว่าเราใส่ตรงนี้เพิ่มตรงนั้นเพิ่มได้ไหม เพราะด้วย ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะคะ ประจำชาติของของแต่ละประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางบางอย่างถ้าเราแบบล้นเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้ ไม่ไม่พอดี แต่ในลักษณะของการเดินแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้คือมันจะมีความเป็นแฟชั่น เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะนำเสนอไอเดียที่เป็นชุดในการเดินแฟชั่นโชว์นะคะ นิดนึงให้ให้ ให้ดูดีแล้วก็ดูเด่นสำหรับทีมงานของเรานะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะคะ เป็นระบบการเรียนการสอนระยะสั้น จะมีนักเรียนตั้งแต่ประชาชน นักศึกษาทั่วไป หรือมีความร่วมมือระหว่างทวิภาคีนะคะ มีกระบวนการการจัดการเรียนการสอนนะคะ ที่เป็นระบบการเรียนการสอนระยะสั้นตั้งแต่ สามสิบ ชั่วโมงนะคะ หกสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ เด็กนักศึกษาที่เข้ามาตัดเย็บตรงนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ที่เป็นศิษย์เก่านะคะ แล้วก็มาเรียน upskill ไม่ว่าจะเป็น เรียนแต่งหน้าทำผมเพื่อนำไปใช้ในสถานประกอบการของเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราจึงได้เด็กนักเรียนที่ค่อนข้างที่จะมีฝีมือและก็มีคุณภาพนะคะ ในการในการตัดเย็บแล้วก็เราสามารถที่จะพูดคุย แล้วก็บอกกล่าวว่า สิ่งไหนที่เราต้องการหรือไม่ต้องการหรือทางทูตคือเราเป็นตัวประสานซะส่วนหนึ่งแล้วก็มีบางส่วนที่ นำมาทำที่วิทยาลัยก็มียกตัวอย่างเช่นบางทีงานปักอะไรเงี้ยค่ะคือเราเราต้องการเห็นงานที่ค่อนข้างที่จะเป็นงานจริงขึ้นมาอย่างอย่างงานช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปก็จะเริ่มนำทยอยมาทำที่วิทยาลัยแต่ถ้าตัดเย็บเนี่ยจะต้องมีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานซึ่งเด็กๆเขาก็จะมีทางสถานประกอบการด้วยส่วนหนึ่งในการที่จะ support ซึ่ง วิทยาลัยของเราอะค่ะก็จะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมงบประมาณในส่วนของพวกวัสดุในการที่จะเย็บปักส่วนผ้าเนี่ยจะมาจากทางกรมหม่อนไหมที่เขา support ตรงนี้มาเด็กมีหน้าที่ที่จะโชว์ฝีมือตรงนั้นได้เลยค่ะ ตั้งแต่รับนโยบายมานะคะรวมทั้งสิ้นไม่เกินสองเดือนในการที่จะทำงานนี้ให้ ให้เป็นไปตาม ตามจุดประสงค์นะคะซึ่งจุดประสงค์ของเราจริงๆแล้วเนี่ยทางสหพัฒน์ช่างธนบุรีนะคะคณะคหกรรมศาสตร์ทั่วไปเนี่ยต้องการที่จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันนะคะฝีมือตลาดฝีมือของนักเรียนแล้วก็ไม่เท่านั้นนะคะเด็กนักเรียนที่อยู่ในสายของเสริมสวยอีกก็เช่นกันเราได้รับการติดต่อจากท่านทูตเนี่ยให้ไปดูแลหน้าผมซึ่งถือว่าเป็นเวทีระดับชาตินะคะให้เด็กนักเรียนสาพัฒน์ช่างหรือเด็กอาชีวะของเราเนี่ยได้โชว์ศักยภาพ ฝีมือนะคะฝีมือแรงงานในในงานระดับแบบระดับระดับชาติก็ว่าได้ค่ะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าการดีไซน์ในลักษณะดีไซน์ของดีไซน์หน้าผมในงานแฟชั่นโชว์นะคะหรือในงาน on stage เนี่ย แล้วก็ยิ่งเป็นงานที่ต้องอยู่บนกับผู้ทรงคุณวุฒิไม่ว่าจะเป็นเอกอัครราชทูตนะคะแล้วก็ท่านภริยาเนี่ยเด็กๆก็จะต้องแบบทำหน้าที่อย่างสุดฝีมือถือว่า เวทีนี้เป็นโครงการหรือเวทีอีกเวทีหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมแล้วก็ผลักดันนะคะฝีมือของเด็กนักเรียนไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าอาภรณ์นะคะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับด้านเสริมสวยความงามค่ะ ในการทำมีปัญหาและอุปสรรคอาจจะ มีบ้างนะคะในลักษณะของการที่เราจะคาดเดาไม่ได้เลยว่า ลักษณะของเวลาเราไป present เนี่ยท่านจะจะเป็นไปตามที่เราพูดคุยกันหรือเปล่าแต่โชคดีที่ว่าเราค่อนข้างที่จะมีทีมงานมืออาชีพเราจะพูดกันเคลียร์แล้วก็มีการนัดหมายที่ชัดเจนล่วงหน้าอุปสรรคก็จะมีบ้างในการนัดแนะส่วนมากก็เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็จะมีที่แบบว่าอาจจะขอชุดเร็วกว่าปกติเพื่อนำไป present ยกตัวอย่างเช่นนำไป present ที่ทำเนียบนะคะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะสหพัฒน์ช่างธนบุรีก็ได้รับ มอบหมายแล้วก็ได้รับเกียรตินะคะให้นำชุดของ เช็กรีพับลิกนะคะไปโชว์ซึ่งช่วงนั้นจะอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเด็กนักเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลว่างานที่ออกมาจะยังไม่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งครูแล้วก็ท่านผู้บริหารนะคะก็ท่านก็ให้กำลังใจนะคะในการที่จะตัดเย็บเพราะเราถือว่าเราก็เป็นการโชว์ฝีมือถึงแม้จะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นงานที่มีคุณภาพในระดับหนึ่งค่ะก็ให้กำลังใจเด็กๆค่ะอันนี้ต้องอาจารย์วิมต้องบอกดีใจมากๆแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้น ยิ่งครั้งสุดท้ายนะคะที่ที่ไป present ชุดก็คือนำไปสวมใส่ให้กับท่านทูตแล้วก็มาดามนะคะก็ มันมากกว่าแบบสิ่งที่เราแบบว่าวาดไว้แล้วก็ยิ่งมันทำให้นักเรียนของเรามีความ proud มีความรู้สึกแบบว่ามุ่งมั่นว่าใช่ชุดที่ฉันทำเนี่ยมันมันไปสู่สายตาของทั่วโลกเพราะว่าในวันนั้นนะคะก็จะมีการถ่ายทอดสดออกทางทีวีด้วยนะคะซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถหาเวทีหรือหา ช่องทางที่จะทำให้การประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับฝีมือของเด็กๆระยะสั้นเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นโอกาสในครั้งนี้เด็กๆก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ ทางเราก็บอกว่า ถ้ามีข้อผิดพลาดหรืออะไรที่ทำไม่เหมาะสมหรือออกแบบไม่ได้ไม่ได้แบบที่ท่านต้องการ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้เพราะว่าพวกเราก็เป็นครั้งแรกที่ที่มาฟอร์มทีมแล้วก็ทำงานในครั้งนี้ซึ่งท่านทูตกับท่านภริยาท่านบอกว่าไม่เลย สิ่งที่ เขาควรจะพูดคือคำพูดที่จะขอบคุณควรจะเป็นพวกเขาเพราะเขาก็ไม่คิดว่าการร่วมงานในครั้งนี้มันจะมีแต่สิ่งสวยงามแล้วก็มันจะมีแต่ความสุขแล้วก็เขารู้สึกดีที่ได้รับ เขาเรียกว่าได้สนับสนุนให้กับฝีมือของเด็กนักเรียนอาชีวะ vocational นะคะก็ก็เขารู้สึกว่าเขาควรจะขอบคุณเราที่มาเปิด mindset บางอย่างให้กับเขาในการที่จะนำไปเป็นประชาสัมพันธ์หรืออาจจะมีกิจกรรมหรือโครงการดีๆต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยคือการคือภาพลักษณ์ที่ดีความเป็น professional นะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วเราเชื่อมั่นว่าวิทยาลัยสารพัดช่างทั่วประเทศเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นครูหรือบุคลากรผู้บริหารเนี่ยจะเก่งในด้านของการส่งเสริมเกี่ยวกับการฝึกทักษะ ใน อาชีพในระยะสั้นๆหรือแม้แต่ระยะที่ยาวต่อเนื่องกันไปนะคะคือก็ตรงตามนโยบายการศึกษายกกำลังสองนะคะที่กำลังผลักดันในครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้น เรารู้สึกว่า ตรงนี้เป็นจุดแข็งของเรานะคะที่จะพาประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆนะคะให้กับวิทยาลัยสารพัดช่างในอของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาของเรานะคะให้เห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะในยุคปัจจุบัน ค่ะ ก็ วิทยาลัยสารพัดช่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของสารพัดช่างธนบุรีนะคะหรือแม้แต่สารพัดช่างทั่วประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะคะมี การเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น ช่างอุตสาหกรรมนะคะพาณิชยกรรมหรือแม้แต่คหกรรมนะคะคหกรรมศาสตร์ทั่วไปอาหารและงานบริการซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ทางกรมอาชีวศึกษาเนี่ยได้ส่งเสริมและสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณนะคะแล้วก็ครุภัณฑ์ต่างๆนะคะ ยกระดับแล้วก็มีความร่วมมือกับสถานประกอบการให้มี วัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมนะคะแล้วก็มีการ ร่วมกัน พัฒนาหลักสูตรใหม่ๆที่ทันสมัยกับตลาดแรงงานซึ่งตรงนี้ถือว่า ก็เป็นจุดจุดแข็งของเราอีกอย่างที่ตอนนี้กำลังผลักดันเพื่อที่จะ ตอบรับกับแรงงานทั่วไปซึ่งคนที่สามารถเข้ามาโรงเรียนได้นะคะก็จะมีตั้งแต่ เด็กนักศึกษานะคะก็สามารถมาเรียนได้เสาร์อาทิตย์ก็มีตอนนี้หรือแม้แต่ภาคค่ำ รวมไปถึงนะคะประชาชนทั่วไปไม่จำเป็นว่าคุณจะตกงานหรือไม่ตกงานนะคะสามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษานะคะขอคำแนะนำจาก สถานที่ต่างๆเพราะตอนนี้นะคะมีการปลดล็อกนะคะวิธีการหรือกระบวนการการเรียนการสอนหรือการเข้าไปฝังตัวอยู่ในสถานประกอบการนะคะเราก็จะมีช่องทางตรงนี้คืออมีการ ปรับวิธีนะคะเพื่อที่จะรองรับตลาดกับนักเรียนระยะสั้นได้ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะทุกๆคนทุกเพศทุกวัยนะคะเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างนะคะของอาชีวศึกษาเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิตติเดชวงศ์กฤตตานนท์ครับ เป็น นักศึกษาของวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี แรงบันดาลใจชุดนี้มาจาก Traditional of the Czech Republic ก็คือเป็นชุดดั้งเดิมของ สาธารณรัฐเช็ก เราได้รวบรวมศิลปะ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์เข้ามาด้วยกัน แล้วนำมาสร้างสรรค์ให้กลายเป็นชุดและนำเสนอประเทศของของประเทศนั้นๆ และถ่ายทอดผ่านผ้าไหมไทยของเรา แนวคิดชุดนี้หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง ความเป็น Czech Republic ก็คือแบบชุดต้องเป็นแบบดั้งเดิม สื่อสารให้คนทุกประเทศเห็นว่าเนี่ยคือ Czech Republic แล้วก็ได้นำเอาศิลปะอย่างโทนสี โทนสีก็ได้มาจากงานศิลปะของศิลปินจิตรกรวาดภาพที่ชื่อว่าออโฟนโมคะเราได้นำสีของของเขามาปรับประยุกต์ใช้กับ กับชุดของเรา ในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยงานศิลปะ จะเน้นโทนสีเข้มๆ แต่ออโฟนโมคะเป็นคนแรกที่นำโทนสีพาสเทลมาทำเป็นผลงานครับ เอกลักษณ์ของ Czech Republic ก็คือเป็นสไตล์โบฮีเมียน ซึ่งภูมิประเทศภูเขาแม่น้ำและมีประวัติศาสตร์ที่โดดเด่น มงกุฎก็ได้นำเอาสัญลักษณ์รูปดวงดาวของนักบุญเนโพมุกมาปรับประยุกต์จากดวงดาวกลายเป็นคริสตัลและปักนกลงไป ส่วนคริสตัลห้าเม็ด ก็ยังอยู่ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ยังนำเอา สัญลักษณ์ของเนโพมุกมา ปักลงงานครับ ความยากง่ายก็จะต่างกันครับ อย่างชุดปกติที่เป็นแฟชั่น เราสามารถ create งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสริมเติมแต่งได้ แต่ ชุดที่เป็น วัฒนธรรมที่บ่งบอกและสื่อให้คนรู้ว่าเนี่ยคือประเทศนี้จะมีความยากก็คือ หนึ่ง จะทำยังไงจะนำเสนอชุดให้คนเห็นว่าเนี่ยคือ Czech Republic แน่นอนแหละ ได้ปรับฝีมือเราทำให้เรานำความรู้ตรงนี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้ทำให้เราได้ทำงานทำให้เราได้พัฒนาฝีมือตัวเองมากยิ่งขึ้นจากที่ดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีกครับ เลือกเรียนสารพัดช่าง หนึ่ง เวลากระชับกระชั้นชิดเป็นหลักสูตรที่เน้นให้ผู้เรียนได้รับความรู้จริงๆ เรียนจบปุ๊บสามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าๆที่ผมได้มาสัมผัสได้มาเรียนที่นี่ บอกเลยว่าสารพัดช่างธนบุรีแน่นเรื่องวิชาความรู้มากครับ
ก่อนอื่นนะคะ ขอสวัสดีแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อจิรัญญาชัยกุลชัยค่ะ เป็นนักศึกษาระยะสั้นแผนกเสริมสวย เนื่องจากว่าได้ไปคุยกับภริยาท่านทูต แล้วท่านได้ฉายสไลด์วัฒนธรรม ของท่านแนวแนวการแต่งตัวของคนในชาติบรูไนก็เลยได้สเก็ตให้ท่านดูเป็นแนวทาง และท่านก็ได้มีโอกาสร่วมในทีมสเก็ตแบบขึ้นมาตามความต้องการของท่าน แล้วก็ท่านก็เป็นลักษณะที่ว่าเลือกผ้าไทยที่เป็นแบบ two-tone สองสีนี้ขึ้นมา เป็นการทำงานร่วมกับภริยาท่านทูตบรูไนค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นผ้าไหมไทยซึ่งต้องปราณีตในการตัดเย็บของเราก็จะมีการลองผ้าดิบก่อน ก่อนที่จะมาลงผ้าจริง เพราะว่าการแก้ไขปุ๊บเนี่ยจะแก้ไขจากผ้าดิบนะคะแก้ที่ pattern พอเวลามาชุดจริงปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ระยะเวลาการทำงานชุดจริงเนี่ยไม่เกินสี่วัน การที่ได้ตัวเองมาเรียนที่นี่นะคะได้เจอทุกเพศทุกเพศทุกวัยที่เข้ามาเรียนแล้ว อาจารย์และสถาบันเนี่ย มีเป้าหมายต้องการให้คนเนี่ยออกไป ประกอบอาชีพได้จริงในระยะเวลาอันสั้นอย่างเช่นตัวดิฉันเองปุ๊บเนี่ยมาหักเหชีวิตเนี่ยคือคิดว่ารักอาชีพเดิมแล้วแต่มาเรียนที่นี่รักอาชีพใหม่อยากจะเป็นช่างทำผมมากกว่าอาชีพเดิมอีกนะปัจจุบันนี้ต้องการเข้ากระโดดเข้าในวงการเสริมสวยในวัยหลักหกเนี่ยนะคะตัวนี้ออกมาเพราะว่าสารพัดช่างธนบุรีมาเปลี่ยนแนวคิดและกำลังจะมาเปลี่ยนชีวิตของดิฉันไปตลอดกาลเลยค่ะ
นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการครุสภาว่าเรื่องการจัดทดสอบและการประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครูด้านความรู้และประสบการณ์วิชาชีพซึ่งประเด็นหลักสำคัญของการจัดสอบครั้งนี้คือเรื่องภาษาต่างประเทศโดยที่ประชุมได้เห็นชอบให้ผู้เข้าทดสอบสามารถนำผลการทดสอบจากสถาบันอื่นเช่นการสอบโทเฟลหรือศูนย์ทดสอบภาษาสถาบันชั้นนำที่มีชื่อเสียงซึ่งตนได้ผ่านการทดสอบมาเทียบเคียงได้เพื่อให้ได้มาตรฐานในการคัดเลือกบุคลากรที่มีคุณภาพเข้ามาสู่ในแวดวงทางการศึกษานอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพหรือกมว.ทดแทนผู้หมดวาระจำนวนสามราย นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เน้นย้ำให้ที่ประชุมได้รับทราบการขับเคลื่อนการเตรียมความพร้อมของครูในอนาคตว่าหน้าที่ของครุสภาจะต้องจัดทำฐานข้อมูลครูหรือ Big Data ซึ่งขณะนี้ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรซึ่งอาจส่งผลในการวางแผนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในอนาคตที่จะต้องปรับเปลี่ยนมากกว่านี้ทั้งนี้อยากให้ครุสภาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทำงานเชื่อมโยงการวางข้อมูลครูให้มากกว่านี้ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศเปิดเผยว่าจากการประชุมการปรับปรุงหลักเกณฑ์การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารโรงเรียนศึกษานิเทศและครู ซึ่งผู้ประชุมเห็นชอบเกี่ยวกับกรอบแนวคิดเกณฑ์วิทยาฐานะใหม่ที่กคศได้พัฒนาขึ้นมาว่าสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับครูในการพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องซึ่งตรงกับเจตนารมณ์ของกคศ ที่ต้องการพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริงโดยหลักการที่วางไว้คือลดความซ้ำซ้อนของการประเมินการประเมินจะมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการประเมินผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดการประเมินจะต้องเห็นผลการปฏิบัติงานของครูรวมไปถึงการคิดวิเคราะห์ให้ทันต่อโลกในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทักษะที่เกี่ยวข้องในการทำงานในอนาคตด้วย ขณะเดียวกันควรมีความชัดเจนให้คนที่มีความสามารถสูง หรือทำงานในพื้นที่ภาวะยากลำบาก หรือพื้นที่ห่างไกล หรือครูที่มีภาวะการทำงานไม่เหมือนครูปกติ เช่น ครูการศึกษาพิเศษ ครูกศน หรือครูที่ต้องดูแลเด็กพักนอนเป็นต้น ควรจะมีหลักเกณฑ์ที่มาดูแลครูกลุ่มนี้ นอกจากนี้ที่ประชุมได้เห็นชอบการพิจารณาความสามารถในการสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดกับเด็กด้วย อย่างไรก็ตามจากการประชุมครั้งนี้ทำให้กคส.มั่นใจว่ากรอบแนวคิดที่วางไว้เป็นที่ยอมรับ นางกนกวรรณวิราวัณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานปิดโครงการการพัฒนาช่วยเหลือระบบและส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กบนท้องถนนในเขตกรุงเทพมหานคร โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการได้กล่าวว่าในฐานะที่ตนดูแลกำกับนโยบายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กบนถนน เด็กกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มเด็กด้อยโอกาสของกระทรวงศึกษาธิการ ได้เห็นการทำงานของผู้ที่เกี่ยวข้อง และองค์กรที่มีส่วนร่วม ซึ่งได้ทุ่มเทพลังความคิด และทรัพยากรมาบูรณาการการทำงานร่วมกัน ทำให้โครงการการพัฒนาระบบช่วยเหลือและส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กบนท้องถนนในกรุงเทพมหานคร ดำเนินการจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งจากสถิติพบว่ามีเด็กบนถนนอยู่กว่า สามหมื่น คน กระจายอยู่ในเมืองใหญ่ทั่วประเทศ รวมถึงกรุงเทพมหานคร และหากรวมกับจำนวนเด็กและเยาวชนที่ตกหล่น ไม่ได้รับการศึกษา ก็นับกว่าอีก หนึ่งแสน คน ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของสังคมไทย และเป็นความท้าทายขององค์กรที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งภาคประชาสังคม ในการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หากกลุ่มเด็กบนท้องถนน กลุ่มเด็กเปราะบาง หรือเด็กด้อยโอกาสเหล่านี้ ได้รับความช่วยเหลือให้เข้าถึงโอกาสทางด้านการศึกษาอย่างทั่วถึง ก็จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นต่อไป ซึ่งในส่วนของกศน.ก็มีนโยบายสร้างความมั่นคงให้กับครูเร่ร่อนที่มีมากกว่า สามสิบ คนทั่วประเทศ เพื่อบรรจุให้เป็นพนักงานราชการ ทั้งนี้ได้มอบหมายให้เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.ไปขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้ว
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ